สวัสดีครับพบกับพี่แม็กซ์นะครับ
สวัสดีค่ะ แล้วก็พี่ผักกาดในรายการวิทย์บึ้ม Special
ในรายการ บึ้ม Special วันนี้นะครับพี่แม็กก็มี box set มาเสนอน้องๆนะครับ เป็น box set เคมีฟองฟู่นะครับ
โดย lab box นี้นะคะ จะเป็นการทดลองวิทยาศาสตร์ที่ตรงตามตัวชี้วัด และสาระการเรียนรู้แกนกลาง วิทยาศาสตร์กายภาพว 2.1 ค่ะ
Lab Box ชุดนี้นะครับก็จะทำให้น้องๆรู้จักสถานะของสสารและการเปลี่ยนแปลงของเคมีนะครับเพื่อเพิ่มทักษะทางวิทยาศาสตร์ของน้องๆนะครับ ประกอบไปด้วย 4 การทดลอง การทดลองที่ 1 ก็คือน้ำพุพุ่งเย็นนะครับ
ระเบิดผงฟู
ผงฟูเป่าลูกโป่ง
และก็ความลับของผงฟูค่ะ
น้องๆอยากรู้เลยใช่ไหมครับว่าการทดลองเป็นยังไง งั้นเราไปชมกันเลยเย
เย
การ้ดาวน์โหลดคู่มือกิจกรรมนะคะ
้
ให้น้องสแกน QR Code ใต้ฝากล่องเลย จากนั้นก็คลิกไปที่ลิงก์หน้าเว็บของ plearnscince จะมีทั้งหมด 4 กิจกรรมเลยนะคะ หากน้องๆต้องการคู่มือภาษาไทย ให้น้องๆกดคำว่าคู่มือกิจกรรม จากนั้นใส่รหัสผ่าน แต่ถ้าต้องการคู่มือภาษาอังกฤษก็ให้น้องกดไปที่ชื่อภาษาอังกฤษแล้วใส่ password นะคะ
สำหรับใน Lab Box เคมีฟองฟู่นะครับ ทุกๆการทดลองน้องๆ อย่าลืมสวมแว่นตานะครับ สวมแว่นตาเพื่อป้องกันสารเคมีหรืออะไรที่จะกระเด็นใส่ตาเรานะครับ หลังจากที่น้องๆสวมแว่นตาป้องกันแล้ว เราไปเริ่มการทดลองที่ 1 กันเลย การทดลองที่ 1 นะครับน้ำพุพุ่งเย็นนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็มีบีกเกอร์พลาสติก 2 ใบนะครับ ช้อนตวง แท่งแก้วคนสารนะครับ ไม้สครีม สารเคมีก็จะประกอบไปด้วยผงฟู ผงซักฟอก กรดมะนาวนะครับ แล้วก็น้ำสะอาด 100 มิลลิลิตรนะครับ เรามาเริ่มการทดลองที่ 1 กันดีกว่านะครับน้องๆ ให้น้องๆนะครับ หยิบช้อนตวงขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกใช้ช้อนตวงที่เป็นสีชมพูนะครับ หรือว่าที่เขียนว่า1 teaspoon หรือ 1 ช้อนชานั่นเองนะครับ ให้น้องๆตักสารเคมีก็คือโดยใช้ช้อนตวงนะครับ อันดับแรกเราจะใช้ผงฟูก่อนนะครับ ให้น้องๆตักผงฟูขึ้นมานะครับ 3 ช้อนชา แล้วใส่ลงไปในบีกเกอร์ใบที่ 1 นะครับ ถ้าน้องๆตักแล้วกลัวว่ามันจะเยอะเกินไป หรือว่ามันจะล้นเกินไปให้น้องๆใช้ไม้สครีมช่วยในการปาดข้างบนก็ได้นะครับ เพื่อจะได้ปริมาณที่เที่ยงตรงในการทดลองนะครับ ต่อมาสารที่ 2 เราใช้เป็นผงซักฟอก เราตักผงซักฟอกอีก 3 ช้อนชาลงไปในบีกเกอร์ที่ 1 เหมือนกันนะครับ จากนั้นให้น้องๆใช้กรดมะนาวนะครับ ตักลงไปอีก 2 ช้อนชา ใส่รวมกันเลยนะครับในบีกเกอร์ที่ 1 ทั้ง 3 สารเคมีนะครับ ต่อไปให้น้องๆใช้แท่งแก้วคนสารนะครับ คนสารเคมีเพื่อให้สารทั้ง 3 ตัว ผสมเข้ากันได้อย่างดีนะครับ ต่อมาให้น้องๆเติมน้ำลงในบีกเกอร์ที่ 2 นะครับ ปริมาณ 100 มิลลิลิตร แล้วให้น้องๆทำการทดลองโดยการเติมน้ำลงไปในบีกเกอร์ที่ 1 ครับ น้องๆลองสังเกตผลการทดลอง โดยการอาจจะฟังมองหรือดมกลิ่นนะครับ หรือน้องๆอาจจะสัมผัสภายนอกแก้วพลาสติกก็ได้นะครับ เวลาสูดดมกลิ่นนะครับ ให้น้องๆใช้มือโบกเบาๆก็พอนะครับ เพื่อ ป้องกันสารเคมีกระเด็นใส่หน้าเรานะครับ เราลองมาดูผลการทดลองกันนะครับ น้องจะเห็นว่าเมื่อเราตวงผงฟู ผงซักฟอก และกรดมะนาวใส่ลงไปในบีกเกอร์นะครับ หลังจากนั้น ตอนแรกยังจะไม่เกิดปฏิกิริยาทางเคมีนะครับ ยังไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ แต่เมื่อเราเติมน้ำลงไป ผงฟูจะทำปฏิกิริยากับผงซักฟอกและกรดมะนาวและน้ำนะครับทำให้น้องๆเกิดฟองที่เห็นขึ้นมานี้นะครับจำนวนมากมาย แล้วก็ข้างแก้วพลาสติกเนี่ยก็จะรู้สึกเย็นด้วย เนี่ยแหละครับคือการเปลี่ยนแปลง ที่เกิดสารใหม่ขึ้น หรือว่าเกิดก๊าซใหม่ขึ้นนะครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงทางปฏิกิริยาเคมีนะครับน้องๆ การทดลองที่ 2 นะครับ ผงฟูเป่าลูกโป่ง อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมี ขวดลูกชมพู่ 1 ใบนะครับ บีกเกอร์ 1 ใบ ช้อนตวง ลูกโป่ง ยางรัด ผงฟู และน้ำสะอาด 100 มิลลิลิตรนะครับ การทดลองผงฟูเป่าลูกโป่งนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้น้องๆตักผงฟูนะครับ ใส่ลงไปในขวดลูกชมพู่นะครับ โดยตักลงไป 3 ช้อนชานะครับ ใส่ลงไป หลังจากนั้นนะครับ ให้น้องๆเติมน้ำนะครับ ลงในบีกเกอร์ปริมาณ 100 มิลลิลิตรนะครับ แล้วเทลงไปในขวดลูกชมพู่นะครับ อันนี้พี่แม็กแนะนำว่าให้น้องๆทำการทดลอง 2 คนขึ้นไป หรือว่าอาจจะให้พ่อแม่หรือผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้าน ช่วยน้องๆทำการทดลองก็ได้นะครับ อาจจะแบ่งหน้าที่กันโดยคนที่ 1 เติมน้ำลงไปในขวดลูกชมพู่นะครับ แล้วก็คนที่ 2 รีบนำลูกโป่งมาครอบ บนปากขวดลูกชมพู่นะครับ อย่างรวดเร็วนะครับ เพราะว่า เมื่อผงฟูทำปฏิกิริยากับน้ำนะครับ จะทำให้เกิดฟองก๊าซเกิดขึ้นจำนวนมาก เราจึงต้องรีบครอบลูกโป่งลงไปนะครับ เมื่อน้องๆครอบลูกโป่งลงไปแล้วนะครับให้น้องๆทำการเขย่าเบาๆนะครับจะช่วยให้การทดลองเนี่ยทำปฏิกิริยากันได้ดีขึ้นระหว่างน้ำกับผงฟูนะครับขณะทำการทดลองน้องๆอาจจะ หาสมุดบันทึกผลก็ได้นะครับว่าก่อนการทดลองเนี่ยก่อนเราเติมน้ำไปเป็นอย่างไรหลังจากที่เราเติมน้ำแล้วเป็นอย่างไรบ้างลูกโป่งเราเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่นะครับพองตัวแล้วก็จะหยุดพองตัวที่ระยะเวลาเท่าไหร่นะครับน้องๆอาจจะจดไว้เพื่อเป็น บันทึกการทดลองของเราก็ได้นะครับอันนี้พี่แม็กแนะนำว่าน้องๆอย่าทิ้งลูกโป่งนะครับเพื่อเราจะไปใช้ในการทดลองต่อไปกันนะครับอย่าเพิ่งนำการลูกโป่งออกไปไหนนะครับ การทดลองความลับของผงฟูอุปกรณ์ที่ใช้นะครับเราก็จะมีน้ำปูนใสนะครับขวดลูกชมพู่ ลูกโป่งนะครับ หนังยางแล้วก็บีกเกอร์พลาสติกครับ การทดลองความลับของผงฟูนะครับพี่แม็กบอกน้องๆไปแล้วว่าการทดลองก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาให้น้องๆเก็บลูกโป่งไว้นะครับลูกโป่งที่มีก๊าซน้องๆอย่านำไปทิ้งนะครับเราจะมาใช้ในการทดลองนี้ต่อนะครับ ขั้นตอนแรกให้น้องๆเติมน้ำปูนใสลงไปในขวดลูกชมพู่นะครับเติมน้ำปูนใสลงไปปริมาณ150 มิลลิลิตรนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้น้องๆนำลูกโป่งที่มีก๊าซอยู่ภายในจากการทดลองที่แล้วนำมาครอบลงไปในขวดลูกชมพู่ที่มีน้ำปูนใสนะครับ แกะออกมาเลยนะครับหลังจากนั้นให้น้องๆพยายามอย่าให้ก๊าซที่อยู่ภายในลูกโป่งไหลรั่วไหลออกมานะครับให้น้องพยายามบีบไว้หรือใช้หนังยางรัดไว้ช่วยก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ครอบลงไปในขวดลูกชมพู่ที่มีน้ำปูนใสนะครับ การทดลองนี้พี่แม็กแนะนำว่าน้องๆอาจจะทำ2การทดลองก็ได้นะครับคือใช้ลูกโป่งที่เกิดจากการทดลองก่อนหน้านี้หรือว่าอีกใบหนึ่งน้องๆอาจจะเป่าลูกโป่งไว้นะครับแล้วก็ใช้หนังยางรัดแล้วก็มาครอบในน้ำปูนใสแล้วลองสังเกตผลการทดลองควบคู่กันไปเลยก็ได้นะครับว่าจะเกิดการทดลองเหมือนกันไหมทั้ง2ขวดลูกชมพู่นะครับ หลังจากนั้นให้น้องๆลองเขย่าเบาๆนะครับเพื่อไล่อากาศที่อยู่ภายในลูกโป่งลงไป ทำปฏิกิริยากับน้ำปูนใสนะครับหรือน้องอาจจะบีบลูกโป่งก็ได้พยายามบีบเบาๆนะครับเพื่อให้ก๊าซเนี่ยมันลงมาทำปฏิกิริยากับน้ำปูนใส คนไปเรื่อยๆนะครับเขย่าขวดลูกชมพู่ไปเรื่อยน้องๆจะสังเกตเห็นไหมครับว่าน้ำปูนใสของเราเนี่ยที่เป็นสีใสตอนแรกตอนนี้เริ่มเป็นสีเทาขึ้นแล้วนะครับ ใช่แล้วครับเพราะว่าก๊าซที่เกิดในลูกโป่งทั้งสองใบเนี่ยทั้งที่เราเป่าหรือว่าทั้งที่เราทำการทดลองนะครับ เป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดขึ้นนั่นเองซึ่งการทดสอบก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ง่ายที่สุดนะครับคือการทดสอบกับน้ำปูนใสนะครับ เพราะว่าเมื่อก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เจอกับน้ำปูนใสจะทำให้เกิดสีขาวขุ่นนะครับ พี่แม็กจะมาช่วยน้องๆสรุปผลการทดลองอีกทีนะครับ น้องๆเห็นไหมครับว่าทั้ง 3 การทดลองที่เราได้ทดลองไป โดยใช้ผงฟูนะครับ เมื่อผงฟูเจอกับน้ำนะครับ จะทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นนั่นเองนะครับ น้องๆลองหาข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้นะครับว่า ตะกอนที่เกิดขึ้นจากปฏิกิริยาของการทดลองก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำปูนใสคือสารอะไรนะครับ น้องๆอาจหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ระเบิดผงฟูอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีกั๊กฟิล์มนะครับ ช้อนตักสาร กระบอกฉีดยา ผงฟู กรดมะนาว และน้ำสะอาดนะครับ การทดลองระเบิดผงฟูนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้น้องๆใช้ช้อนตักสารพลาสติกสีขาวที่แม็กเตรียมไว้ให้ใน box set นะครับ ตักผงฟูขึ้นมานะครับจำนวน 7 ช้อนนะครับ ใส่ลงไปในกั๊กฟิล์ม ถ้าน้องๆกลัวว่าสารเคมีที่เราตักขึ้นมานะครับ จะเยอะเกินไปให้น้องๆใช้ไม้สครีมนะครับ ช่วยในการปาดด้านบนเหมือนเดิมนะครับ เพื่อให้ได้สารที่ครบถ้วนตามปริมาณนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้น้องๆตักกรดมะนาวนะครับจำนวน 4 ช้อนใส่ลงไปในกั๊กฟิล์มเหมือนกันนะครับ ระหว่างทำการตักเนี่ยพี่แม็กจะอธิบายให้ฟังแล้วกันนะครับสำหรับการทดลองนี้เมื่อผงฟูกับกรดมะนาวเจอน้ำนะครับแล้วก็เราปิดฝากั๊กฟิล์มเนี่ย จะทำให้ผงฟูกับกรดมะนาวเนี่ย ทำปฏิกิริยากับน้ำแล้วเกิดก๊าซขึ้นมาจำนวนมากเพิ่มขึ้นเรื่อยนะครับเมื่อเราปิดฝากั๊กฟิล์มเนี่ย เมื่อเราเจอกับวัสดุที่ปิดทึบหรือว่าปิดสนิทจะทำให้ตัวก๊าซเนี่ยดันตัวเองออกมานะครับเกิดการระเบิดขึ้นมาทำให้ฝากั๊กฟิล์มเนี่ยกระเด็นออกมานะครับเมื่อทำปฏิกิริยากันนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้น้องๆใช้กระบอก ฉีดยานะครับสูบน้ำขึ้นมาปริมาณ 5 มิลลิลิตรนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้น้องๆรีบ ฉีดน้ำลงไปเลยนะครับในกระบอกกั๊กฟิล์มหลังนั้นปิดฝาทันทีเลยนะครับแล้วเราลองมาสังเกตผลกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไร ใส่น้ำลงไปเลยครับน้องๆรีบปิดฝาในขั้นตอนนี้นะครับเมื่อน้องรีบปิดฝาแล้วพี่แม็กแนะนำว่าให้พยายามออกห่างจากตัวกั๊กฟิล์มหน่อยนะครับเพราะว่า มันจะเกิดปฏิกิริยาแล้วดันตัวฝามาทำให้กระเด็นใส่น้องๆได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับ 4 การทดลองที่แม็กได้นำเสนอไป ทั้งสนุกและให้ความรู้นะครับ เพิ่มการทดลองนอกห้องเรียนเกี่ยวกับ ระเบิดผงฟูนะครับ และมาไขความลับว่าผงฟูเนี่ยสามารถเป่าลูกโป่งได้อย่างไรด้วยนะครับ
สำหรับน้องๆ คนไหนที่สนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่บริษัท GAMMACO อพวช และก็ช่องทางออนไลน์ต่างๆ โดยเราจะขึ้นลิงก์ไว้ที่ข้างใต้คลิปค่ะ แล้วก็ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ บ๊ายบาย
GAMMACO ประเทศไทย จำกัด